สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง เวลาเธอไม่เหลือใคร เธอรู้ไว้ว่ายังมีฉัน สุขสันต์วันเกิดนะครับ Happy Birthday ถึงแม้ฉันไม่มีของขวัญแต่เพลงนี้เป็นของเธอเอง ขอให้ได้ทุกอย่างที่ฝัน ให้ได้ในสิ่งที่หวัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับผมเช่นเคยฮะ ราชาสูบนอนขวัญใจสองทีครับ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจหนึ่งลำครับ คันนี้ถือว่าเป็นงานที่ยากมากๆ ยากที่สุดเท่าที่เคยทำมา เพราะทุกชิ้นเบิกศูนย์หมด แล้วก็เป็นงานเก่าเก็บนะครับ ทุกๆอย่างในที่นี้คือเบิกหมดเลยนะฮะเจ้าของก็คือต้องการปั้นรถคันนี้นะฮะเพื่อเป็นของขวัญวันเกิดให้กับพี่ชายของเขานะครับ สภาพนี้เลยนะครับ หลายท่านคงสงสัยว่าเอ๊ะทำไมไม่ใส่แม็กให้ครบนะครับ เขาต้องการเอาสภาพเดิมวันที่เขาขาย เพื่อที่จะอาจจะไปมีทุนทรัพย์ในการประกอบสัมมาอาชีพหรือไปเรียนต่อ วันนี้ผมได้ฟื้นคืนชีพรถคันนั้นเขาคืนมาให้แล้วนะฮะคันนี้นะฮะอาจจะไม่ได้โดดเด่นอะไรมากมาย แต่ทุกชิ้นเกิดขึ้นมาจาก เขาเรียกว่าเกิดมาจากหัวใจล้วนๆนะครับ เจ้าของเบิกอะไหล่ทุกชิ้นที่เป็นอะไหล่ศูนย์นะฮะเก็บไว้ตั้งแต่เดือนมกราปี 2568 นี้นะฮะจนถึงมาเดือนนี้นะครับ เดือนนี้ก็เดือนสิงหาคมแล้วนะครับ วันที่ 15 ก็จะเป็นวันเกิดของพี่ชายเขานะครับ วันนี้ก็คือเตรียมส่งมอบรถไปให้กับเจ้าของนะครับ พูดสั้นๆและง่ายๆ คือทุกอย่างเบิกใหม่หมดเครื่องแน่นอนครับ ตามราชาสูบนอนฟิตใหม่อยู่แล้วนะครับ ช่วงล่างทำ power coat ทำสีชุบหมดนะครับ ไม่ได้ชุบซิงค์นะฮะ ชุบซิงค์จะมีแค่ช่วงเบรกและก็เป็นช่วงขาตั้งนะครับคันนี้จะเป็นตัวสตาร์ทมือทุกแม้กระทั่งถังน้ำมันก็เบิกใหม่นะครับ ตัวสติกเกอร์เป็นงานเก่าเก็บทั้งหมดเลยนะครับไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะทั้งคัน แม้กระทั่งตัวฝาน้ำมันก็เบิกใหม่นะครับ เป็นของแท้ยามาฮ่าอันนี้คือหายากมากๆ แม้กระทั่งตัวล็อกเบาะทุกชิ้นนะครับ สวิตช์กุญแจทั้งหมดนะฮะเบิกใหม่หมดเลย คันนี้ถ้าดูในรายละเอียดแล้วก็ราคางานปั้นก็ค่อนไปทั้งแสนนะครับ 60,000 ถึง 70,000 บาท นี่คือราคาอุปกรณ์นะครับ ส่วนราคาปั้นผมมีอยู่ราคาเดียวเลยนะครับ ก็คือเท่าที่ทุกคนทราบนะครับ นี่ฮะช่วงล่างชุบหมดโช้ค YSS แท้นะครับยางเพนาลี่นะฮะยางหน้า IRC นะครับล้อคอมดาวแท้นะฮะ นี่ฮะตัวแพงก็มีอยู่นี่ไฟใหม่ไฟนี่คือศูนย์ยามาฮ่าแท้เลยนะครับคลิปนี้ผมจะไม่ตัดเลยนะฮะเรียวๆเลย ไฟเลี้ยวก็เบิกศูนย์แท้ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือตัวนี้นะฮะตัวนี้ก็หายาก เนี่ยนะครับ แล้วก็เรือนใหม่ที่จะเทียมมีอยู่อย่างเดียวเลยก็คือกระจก นะฮะแต่กระจกตัวนี้ฮะตอนที่เขาขายไปเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ใส่กระจก แต่ตอนนี้ผมใส่กระจกกลับมานะฮะแล้วก็คืออันนี้ก็จะเป็นของเทียมนะครับแต่ว่าก็ใช้งานไป มีอยู่แค่อย่างเดียวแหละแล้วก็มีตัวนี้ผมเติมมาไปให้เองเพื่อกันลายนะครับ ตอนที่เขาขายไปเนี่ยสภาพเดิมผมจำไม่ได้นะฮะแต่ว่าอันนี้คือใกล้เคียงต้นฉบับที่ขายไปที่สุดมากที่สุด นะฮะแม้กระทั่งตัวสติกเกอร์เองก็เหมือนกันฮะ สติกเกอร์เนี่ยเจ้าของสั่งตัดนะฮะสั่งตัด 3D มานะครับ แล้วก็ลงแลกเกอร์เคลือบอีกทีหนึ่ง ทุกชิ้นทุกงานไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแต่จบที่คนนี้ครับ ราชาสูบนอนครับ ทุกอย่างใช้งานได้หมดนะฮะเดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กัน สตาร์ททีเดียวนิ้วเดียวฮะ นี่ฮะ ไปเกียร์ว่างไปเลี้ยว ได้ สมบูรณ์ 100% ครับคันนี้เป็นคันที่สมบูรณ์ 100% ทุกคันผมจะบอกว่า 99% 98% คันนี้ 100% ครับเพราะว่าทุกอย่างเบิก ของแท้หมดแม้กระทั่งโช้คหน้านะครับ มาเรามาลองขับกัน ก่อนส่งมอบนะฮะแล้วก็ Happy Birthday พี่ชายเจ้าของด้วยนะครับ ขับนิ่มมากเลยฮะ ขับนิ่มมาก แล้วนี่